สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ ชม World Class มาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้เอามาให้ชมกันครับ เป็น EBR หนึ่งร้อยห้า นะครับ เป็นของ Touchmore นะครับ Touchmore มาเล่นใน map ธารน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เกิดทางฝั่งตะวันออกนะฮะ มีธงกันคนละข้างอยู่ในห้อง tier เก้าและ tier สิบนะครับ ก็มาเล่นทาง ซ้ายมือนะทางด้านใต้นะครับ มายืน passive ตรงนี้ มีจอนข้างละสองคันนะครับ แล้วก็มี เอ่อ แอล ที ข้างละสองคันเช่นกันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น EBR หนึ่งร้อยห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ที หนึ่งร้อย แอล ที ด้วยนะครับ ซึ่ง แอล ที ทั้งสองข้างนี้ก็จะเป็น tier สิบ ทั้งคู่เลยนะครับ ทัชมัวมายืน passive ตรงตรงจุดนี้ อ้าว ด้านหน้าครับ เห็น EBR หนึ่งร้อยห้า ครับ ล็อกเป้าไว้ก่อนครับ ยังไม่ยิงครับ ไฟยังไม่ติดด้วยนะฮะ เข้ามาใกล้นะครับ ล็อกเป้าแล้วซัดเข้าไปหนึ่งนัดฮะ สามร้อยเก้าสิบหก ครับแหม แล้วก็ หลบหลังหินครับ รอโหลดใกล้เสร็จครับ แล้วก็กำลังออกไป ออกไปปุ๊บ ล็อกเป้าแล้ว เรียบร้อยครับ คิวแรกฮะ เป็นของทัชมัวครับ เรียบร้อยครับ รอสักพักครับ แล้วก็ออกครับ ยืนที่เดิมครับ ได้เป็นหนึ่งคิวไปเรียบร้อยนะฮะ ยืน passive ต่อครับ ด้านซ้ายมือมี Object หนึ่งสี่ศูนย์ ของเพื่อนนะฮะ กำลังดันขึ้นไปครับ ทัชมัวก็ ลุกคืบขึ้นไปครับ ขนาบขึ้นไปเลยฮะ ข้างบนเคลียร์นะครับแล้วก็ มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เลาะมาทางซ้ายมือเลาะมาตามขอบ map เรื่อยๆครับ อ่าเห็นครับ อี เจ็ดห้า ครับ ซัดท้ายเข้าไปแหม เจาะเกราะไม่เข้านะนัดนี้ แต่เขาก็ยัง ยังไม่ได้สนใจทางนี้นะรอโหลดครับแล้วก็ นั่นแหละฮะ ยิงเข้าไปสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ แล้วก็เพื่อนก็ซัดครับรัวๆรอโหลดครับชิวๆเหมือนเขาเออเออนะคนนี้ สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะ เหมือนเออเออนะหมุนไปหมุนมา ทางขวาก็มี อี เจ็ดห้า อีกคันหนึ่งแต่ว่าเอาคันนี้ก่อนดีกว่า ชิวๆไปครับ ดูเออเออครับอืม ยังไงฮะเออไปเออมาครับ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่นะฮะ เรียบร้อยครับ เก็บไปสองคิวชิวๆไปนะ ตรงนี้ครับ อี เจ็ดห้า เหลือ damage อยู่แค่หนึ่งนะครับ เก็บ kill ครับเอ้า ไม่ได้นะครับได้แค่ track ขาดเฉยๆนะครับ แล้วไฟติดด้วยนะ แต่ตรงนั้นก็ยังมีแบทแชทยี่สิบห้า แบทแชทยี่สิบห้า ที เอ พี นะฮะ หนึ่งนัดเข้าไปโอ้โหไม่โดนนะนัดนี้ไม่โดนนะ แต่เขายังไม่ได้ สนใจทางนี้นะก็ ทัชโมก็เก็บ damage ไปเรื่อยๆครับแบบนี้ ได้ครับแล้วก็ได้ track ด้วย ยิงเข้าไปสี่ร้อยครับ แล้วก็เพื่อนก็เก็บไปเรียบร้อยครับตรงนี้มี อี เจ็ดห้า ยังอยู่นะแต่ว่าทัชมัว move ต่อนะครับลุกคืบเข้าไปต่อครับ เอ้าไฟติดนะฮะ ทางขวามือครับมีนะฮะ Object สองหกแปดครับ เข้ามาแอบอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับมีจอนนะข้างละสองนะครับแล้วตรงนี้จอนน่าจะลงได้อยู่แต่ว่า เอ่อจอนน่าจะ ยังไม่หันมาหรือเปล่านะครับ ทัชมัวพยายามจะออกมายิง Object สองหกแปดครับ หนึ่งนัดเข้าไปแหมเด้งนะ เด้งเห็นเห็นเลย ไปติดแล้วด้วยนะครับ เพื่อนเข้ามาซ้ำครับ อีกนัดหนึ่งครับเล็งไปที่เพจล่างจังๆครับสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะเต็มเต็มนะ โหลดนานอยู่พอสมควรนะครับกับ damage ที่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสายแบบสายวิ่งนะสายป่วน ก็สกอร์ตอนนี้แปดต่อเก้าครับ ทัชมัวพาเจาะเข้ามาทางทิศใต้แล้วก็ด้านหน้าเห็นคอนเคลเลอร์ครับ มาถึงฐานแล้วปีนขึ้นไปครับ ตอนนี้โหลดเป็นลูก เอช อี อยู่นะครับ เพราะว่าน่าจะกะว่าจะเข้ามายิงจอนฮะ แต่ว่าไม่ใช่นะ ก็เลยเจาะหัว Conqueror เข้าไปได้มาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะฮะ แล้วตอนนี้ใช้ลูกเป็นลูกทองครับ รอโหลดครับ กะว่าจะเก็บ อ่ะ จอลงมาแล้วฮะ แล้วก็เล็งเจาะ Conqueror เข้าไปเก็บเป็น สาม คิวครับ ค่อยๆขยับเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่ายังไม่เห็นอาร์ตี้ยังไม่เห็นจอเลยนะ น่าจะอยู่ด้านหน้านี่แหละนะฮะ และก็เจอครับ ที เก้าสอง เอช เอ็ม ซี ครับ เข้ามาแปะหลังหินครับ รอให้เพื่อนยิงนะครับ ออกมาแล้ว ออกมาเห็นไหม อ้าว เห็นอยู่นิดนึงนะ ซัดเข้าไปหนึ่งนัด สามร้อยเก้าสิบสอง นะ ปืนกระบอกนี้คุมเป้าค่อนข้างดีนะครับ คุมเป้าดีมากๆนะครับ สำหรับปืนล้อยางนี่คุมเป้าดีทุกคันเลย หันมามองโปเกโต้หกสิบห้าไม่เห็นนะครับ ออกมาทางฝั่งนี้ อ๋อ โปเกโต้อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เขาขยับไปทางนั้นนะฮะ ทัชมัว มูฟ ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็เก็บอาร์ตี้ไปเรียบร้อยครับ สี่ คิว ครับ สกอร์ยัง สิบต่อสิบสอง นะ ก็ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รอครับ โปเกโต้หกห้า พยายามจะเข้ามานะครับ ทัสมัว เอ้า ด้านบนเห็น คุณแพนเซอร์นะ เหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวนะครับ โปเกโต้หกห้า ครับ น่าจะขึ้นมานะ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่เห็น อ้าว มาโผล่ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็น ที ร้อย แอล ที นะครับ แล้วก็ ทัชมัว มูฟ ออกด้านหลังครับ สิบต่อสิบสอง ครับ สกอร์ครับ ตามอยู่ฮะ แต่ก็มาถึงฐานแล้วนะครับ ทุกคนอยู่ที่ฐานหมด เหลือเพื่อนในทีมอยู่ทั้งหมดเป็นสามคน แล้วก็ตรงนี้ฮะ หนึ่งนัดเข้าไปครับ กับ ที ร้อย แอล ที นะฮะ ซัดเข้าไป สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เลยนะ เต็มเต็มนัดนี้ แล้วก็ move ออกครับ อ้าว มีคนไปแคปที่ฐานนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ ทัชมัวพยายามจะออกไปด้านนอกนะ ไป reset ฐานหรือเปล่า เอาแต่ไฟติดครับตรงนี้ครับ โอ้ ที ร้อย แอล ที เห็นนะ ยิงเข้ามายังไม่เสียเลือดนะครับ ได้แค่ล้อแตกๆ แล้วก็ซัด โอ้โห ซัดโปเกโต้หกห้าไปนัดหนึ่งนะฮะ ได้มาอีก สี่ร้อยแปด นะฮะ แล้วก็โดนโปเกโต้หกห้ายิงเข้ามาด้วยก็ยังไม่เสียเลือดอีกนะฮะ แล้วก็อีกนัดหนึ่ง เต็มๆครับ สามร้อยสี่สิบหก นะครับ อีกนัดเดียวนี้โปเกโต้ไปแน่ครับ แต่ว่าตอนนี้ทัชมัวออกแล้วครับ ไป reset ที่ฐานก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา cap ไปจะครึ่งนึงอยู่แล้วนะครับ เหลือเวลาอีก ห้าสิบ วินะครับ ไม่ถึง ห้าสิบ แล้ว แต่ว่าคันนี้เร็วฮะ เร็วจริงฮะ ไปแล้วครับ ที่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่สองคันคือ ที ร้อย แล้วก็โปเกโต้หกห้านะครับแล้วเพื่อนไปแล้วฮะทั้งทีมครับตอนนี้กลายเป็นหนึ่งต่อห้าแล้วนะครับ ที่ยังไม่เห็นอยู่ก็จะเป็น อาร์ตี้ครับแบทแชทหนึ่งห้าห้าห้าแปดนะครับแล้วก็ Object สองห้าเจ็ดนะครับ ต้องไปดูที่ฐานว่าใครแล้วเจอแล้วครับเป็นอาร์ตี้ครับส่องเข้าไปหนึ่งนัดเรียบร้อยครับได้อีกคิวหนึ่งเป็นห้าคิวครับ เป็นหนึ่งต่อห้าแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งต่อสี่แล้วแล้วไฟไม่ติดแน่นอนนะฮะ ชิวๆไปครับ แล้วคนที่วิ่งตามมาเป็น ที ร้อย แอล ที ครับ แม่หลบทันนะฮะยังหลบทันอยู่ คล่องตัวมากครับพริ้วจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ หันไปสแนปยิงนี้เข้าไปสามร้อยห้าสิบเก้านะเจ็บๆไปครับ หมุนตรงนี้ชิวๆครับกลับมาที่เดิม ออกมาปุ๊บล็อกเป้าแล้วเรียบร้อยครับหกคิวชิวๆอีกแล้วนะฮะโอ้โหพริ้วจริงๆนะพริ้วจัดๆเลยนะ อุ้ยโอ้โหพริ้วเกินไปนะหงายท้องเข้าไป เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะฮะ ทัชมัวเกือบไปแล้วนะถึงกับขำเลยทีเดียว โปเกโต้หกห้าครับ พยายามจะวิ่งเข้ามาเก็บทัชมัวนะแต่ว่าเลือดยังเต็มอยู่เลยนะ เอช พี ยังเต็มอยู่นะครับ น่าจะลงยากหน่อยนะพริ้วขนาดนี้นะครับ move มาอีกแล้วนะ move เข้าหาดงนะเข้าป่าครับ หายตัวครับ เล่นกับคันนี้นี่เล่นยากนะถ้าคนเป็นแล้วพริ้วขนาดนี้นี่ บอกเลยนะยากจริง ขึ้นมาแล้วขึ้นมา spot ครับ อยู่ทางขวาครับแล้วก็เรียบร้อยครับล็อกเป้ายิงครับชิวๆฮะเพราะบอกแล้วว่าคันนี้นี่ต้องล็อกเป้ายิงเท่านั้นนะ คุมเป้าดีมากเอ้าแล้วเห็นครับ Object สองห้าเจ็ดครับ หายไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรครับ ออกไป spot นิดนึงแล้วดึงรถกลับมายิงนะตามสูตรไม่ดึงด้วยนะสามร้อยสี่สิบห้าครับ ลูกฮีทยังมีอีกห้านัดนะ เต็มเต็มครับดึงรถกลับอ้าวไม่เห็นครับออกไปใหม่ครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบห้าครับ กว่าจะเดินมาถึงเรียบร้อยก่อนแน่นอนนะสำหรับ Object สองห้าเจ็ดครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งครับ เน้นๆเข้าไปครับแปดคิวครับ คันสุดท้ายครับคุณแพนเซอร์ครับโอ้โห ซึ่งถ้าจำได้ว่าคุณแพนเซอร์เนี่ยเหลือเลือดอยู่สี่สิบกว่าๆเท่านั้นนะเหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวนะครับเพื่อนในทีมนี่ก็พิมพ์กันแบบอืม สุดยอดนะ เพื่อนในทีมก็รอดูกันอยู่นะครับซึ่ง ตอนนี้ชนะใสๆครับเพราะว่า เอช พี ยังเต็มอยู่เลยนะฮะแต่ว่าจัดไปแล้วแปดคิวนะครับ โหลดลูก เอช อี รอเลยครับสำหรับ ทัชมัว last spot อยู่ด้านบนเขาครับ ทัชมัวต้องขึ้นไปเช็คสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะครับเลือดเหลืออยู่เต็ม แล้วเขาก็เลือดเหลือน้อยกว่าด้วยและบางด้วยนะ เราคล่องกว่าเยอะนะครับ อ่าไม่มีครับ จาก last spot ไม่มีครับเอามาส่องนิดนึง ส่องก็ไม่เห็นนะ วิ่งกลับครับ ตามล่าหากันไปอ่ะอย่าคว่ำนะ ถ้าหงายมานี่จบเฮเหมือนกันนะ แปดคิวแล้วครับ เอาอีกคิวหนึ่งคิวที่เก้าไม่ต้องลุ้นนะฮะได้แน่นอนนะครับ ยิงไปตอนนี้ เจ็ดพันหนึ่ง เลยนะ อยู่ไหนเอ่ยคุณแพนเซอร์นะ ไปหลบอยู่ตรงไหน มีเวลาอยู่สองนาทียี่สิบนะครับสองนาทีกว่าๆสบายๆครับจะ cap ก็ยังได้นะครับจะ cap ก็ยังได้เลย แต่ว่าตอนนี้ ทัชมัววิ่งหาก่อนครับ มีเวลาอยู่ครับแล้วก็เข้ามา cap แล้วฮะ ออก cap ไปวิ่งวนไปนะ รอครับ รอให้เขาเข้ามานะคิดว่าเขาน่าจะเข้ามานะครับ ไม่เข้ามาก็แพ้อยู่แล้วครับเพราะว่าเวลามันเหลือเฟือครับ วนเล่นไปเรื่อย ชิวครับ เอามาเลยคุณแพนเซอร์นะรออยู่รออยู่นะครับ แคปกดดันฮะ แคปมาครึ่งทางแล้วนะฮะยังไม่ออกมานะครับสำหรับคุณแพนเซอร์นะ ไปหลบอยู่ตรงไหน การ cap ตอนนี้เป็นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ เหลือเวลาอีกสามเอ้ามาครับมาแล้วครับโผล่หัวมาแล้วครับอย่างนี้สบายครับ วิ่งไล่เลยครับ โดนยิงมาทีนึงแลกๆกันไปครับแล้วก็ล็อกเป้าแล้วก็บรรจงนะเรียกว่าบรรจงเลยดีกว่านะครับเรียบร้อยไปครับเก้าคิวกับคนนี้ครับทัชมัว EBR หนึ่งร้อยห้า ครับ เอ็มแตกกันไปนะฮะสำหรับทัชมัวนะครับก็ได้เอ็ดทังเกอร์นะครับได้ mark อันที่สองมาด้วยนะฮะได้เหรียญเลดลี่วอเตอร์นะครับโคโลบันนอฟปัสกูชี่ดีเฟนเดอร์ไฮคาลิเบอร์แล้วก็ท็อปกันนะครับเหรียญเพียบเลยนะฮะได้เงินมาแสนสองครับประสบการณ์ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า พันธบัตรอีกเจ็ดใบนะครับชื่อตามในเกมก็ตามนี้นะครับยิงไปโหเยอะมากนะเยอะมากๆเลยมีชี้เป้าด้วยนะครับ ทำ damage ไปทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เก้า kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ยิงไป ยี่สิบเจ็ด นัดเข้าเป้า ยี่สิบหก เจาะเกราะ ยี่สิบ นะครับ damage รวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มี assist อีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมนะบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป ห้าพันสี่ร้อย กระสุนนี่หักไป เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น ครับ เหลือเงินมาใช้ สองหมื่นสี่พัน ครับ แต่ว่าเป็นรถที่พริ้วสุดๆนะรวมถึงคนเล่นนี่ก็พริ้วได้ใจเหมือนกันนะ เก็บไปทั้ง เก้า kill แล้วทำ damage ไปเยอะมากๆเลยทีเดียวก็มันๆดีนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ